ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ ตอนแรกตกใจว่าเฮ้ยเราก๊อปปี้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เห็นได้ยินข่าวว่าพี่เปิ้ลบอกว่าเนี่ยเขาจะทำคอนเซปต์อัลบั้มMV เพลงใหม่เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยมีรถทัวร์มาชนกันลงมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาได้มีโอกาสคุยกับ พี่โปรดิวเซอร์ที่เป็นคนทำ MV เราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเราก็อยากรู้ข่าวใช่ไหมคะหลังจากรู้ข่าวก็เลยไปถามพี่โปรดิวเซอร์ที่เป็นคนทำ MV ให้เราชื่อพี่กู่นะคะพี่คนนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำ MV ให้พวกเราคามิกาเซ่ทุกๆเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ในค่าย RS ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เลยไปถามว่ารู้จักกันไหมพี่กู่บอกมาเลยว่าไม่รู้จัก พี่เปิ้ลไอริณไม่รู้จักไม่เคยคุยกันไม่เคยสนิทกันเลย แล้วก็ แอบงงอยู่เหมือนกันว่าเราก๊อปปี้ตอนไหนแต่ว่าถ้าเกิดโอเคอาจจะมีลอกเลียนแบบหรือเหมือนบ้าง แต่อย่างน้อยก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่พี่เปิ้ลแบบให้ความสนใจกับ MV เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่ามาจากฝั่งเราล้วนๆแล้วก็ไม่ตั้งใจจะไปก๊อปปี้อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
เบื้องต้นเขาจะมีฟ้องไหมคะว่าเราลอกลิขสิทธิ์เขาหรืออะไร
ใช่ใช่เห็นว่ามีเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็ตกใจว่าอุ๊ยแบบเป็นข่าวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบพวกทางฝั่งของพวกเราคามิกาเซ่รวมถึงพวกเราทีวันพี่ใบเตยก็ตื่นเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบไปดูติดตามข่าว แล้วก็เลยยิ่งรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ใช่นะ อยากออกมาพูดเหมือนกันว่าไม่ใช่นะ เราไม่ได้ตั้งใจจะก๊อปจริงๆ แล้วก็สาบานได้เลยว่าเรายังไม่เคยแบบว่า ให้พี่โปรดิวเซอร์เนี่ยไปก๊อป MV ใครมาจริงๆค่ะ
ทางผู้ใหญ่มีได้คุยกันทางกันเองบ้างไหมคะติดต่อไปทางนู้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าตอนนี้ยังนะคะ แต่เห็นว่าจะติดต่อกันแล้ว แต่ว่าป๊อปปี้ว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่า เพราะว่าพี่โปรดิวเซอร์ที่ทำ MV ก็คนละคนกันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบคลิก อาจจะแบบ MV สไตล์นี้กำลังมาหรือเปล่า หรืออะไรอย่างงี้กำลังมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนตัวเราเครียดไหมคะ
ไม่เครียดนะคะ คือจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เล็กมากสำหรับป๊อปเพราะว่ามันเหมือน เราไม่ได้ทำอ่ะเราก็บริสุทธิ์ใจเนาะ แล้วก็แต่ก็ดีใจนะ มันเหมือนตั้งแต่มีกระแสนี้ขึ้นมาวิว MV เรายิ่งเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 17 ล้านกว่าๆแล้วอย่างเงี้ย สงสัยช่วงหมื่นกว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมาดูเปรียบเทียบหรือเปล่าว่าเออเป็น MV เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นภาพใน MV หรือว่าเป็นอะไรอะคะที่หาว่าก๊อปปี้
ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าคือตรงไหนที่บอกว่า copy แต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นโครงเรื่องของ MV มากกว่าค่ะว่าอยากให้มีรถทัวร์อาจจะแบบบังเอิญว่ารถทัวร์เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรื่องท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะท่าเต้นเพราะว่าป๊อปปี้ว่าเพลงสไตล์ของเราทีวันกับพี่เปิ้ลไอริณน่าจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แล้วก็ท่าเต้นเนี่ยไม่มีใครเหมือนแน่นอนแน่นอกใช่ป่ะเราเป็น signature อยู่แล้วค่ะ